แต่งหน้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันค่ะทุกคน กูก็ไม่รู้ว่ากูแต่งเองหรือกูมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว จัดหนักจัดเต็มมากค่ะ นี่คือจ้างพี่วุฒิพี่กวางจากที่กรุงเทพ วิ่งมุ่งหน้าสู่พัทยากันเลยทีเดียวเป็นไงทุ่มทุนสร้างมากเพราะว่าเพื่อนรักแต่งงานทั้งทีค่ะตื่นเช้ามาก็เปิดมงเปิดม่านมาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลริมใจนะคะ เพื่อเพิ่มพลังให้ชีวิตของเราค่ะ แล้วก็แปรงฟันล้างหน้าล้างหอยขอตั้งกล้องสักครู่นะคะโอ้ยถ่ายเองตัดเองพากเองนักเลงพอค่ะตั้งกล้องเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคนจะก็ใช้โสมล้างหน้า เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนั่งจิบกาแฟริมระเบียงนะคะ นั่งชมทะเลสวยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้ากันค่ะทุกคนจ๋าอันดับแรกนะคะ ขอชงกาแฟก่อนค่ะ ต้มน้ำก่อนนะคะเพราะเป็นคนที่ติดกาแฟมากกว่าติดผัวค่ะ ไม่กินกาแฟรู้สึกกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยหอยไม่เหม็นค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวพอชงกาแฟเสร็จเราจะไปนั่งดื่มด่ำกันตรงระเบียงห้องเพราะว่าอีพ่อมันยังไม่ตื่นทำอะไรเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวมันด่าเอานะคะนึกออกปะฉันก็ต้องทำอะไรแบบเงียบๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวเพราะสารแหน่ตื่นเช้านะคะแล้วก็มานั่งดื่มด่ำนะคะกับกาแฟค่ะแต่วันนี้นะคะขอล้างลำไส้สักนิดสักหนึ่งอีกสักแก้วนะคะเพราะว่ากลัวพุงป่องเดี๋ยวเขาจะคิดว่ากูเนี่ยท้องนะคะแล้วก็บำรุงผิวหน้าตรงระเบียงไปเลยค่ะเพราะว่าในห้องเนี่ยโอ้โหไฟมันส้มมากเลยค่ะนะคะมองไม่ค่อยเห็นอะไรไม่กล้าเปิดไฟมากเดี๋ยวอีพ่อตื่นค่ะก็ใช้คู่หูหน้าใสบายชุติมนนะคะเป็นน้ำตบกับครีมหน้าเด้งใช้คู่กันทุกวันแกมันเป็นตัวบำรุงผิวหน้าฉันให้นอนดึกตื่นเช้าก็ไม่โทรมอ่ะนี่ฉันก็พกมาใช้ที่พัทยาด้วยแล้วก็ตบกันแดดค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ากันแดดกับคู่หูหน้าใสเขาว่าตอนนี้ออกแบบแพ็กเกจคริสต์มาสโคตรน่ารักเลยใครมองหาของขวัญของฝากซื้อไปใช้เองแพ็กเกจเนี่ยคือจึ้งจริงค่ะใครสนใจก็ไปกดในทีทีจอยจี้69สำรอง1หรือจอยจี้69สำรอง2เพราะว่าช่องนี้โดนปิดตะกร้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วสองช่องใหม่ของจอยคอนเทนต์สนุกไม่แพ้กันเลยไปฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ได้เวลานะคะ จิบกาแฟยามเช้า โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใสกูมองเห็นแต่หลังคาค่ะ ทะเลอยู่ตรงไหนอะ <laughs> แล้วก็ได้เวลานะคะ ลงไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ วันนี้เราต้องวางแผนนะคะ เพื่อที่เราจะต้องแต่งหน้าให้ทัน 10 โมงค่ะ นี่พี่วุฒิพี่ความเป็นช่างประจำตัวตัวเองนะคะอุ้ย request มาจากกรุงเทพนางก็น่ารักมากนะคะ ขับรถขึ้นมาแต่งหน้าให้น้องแล้วก็ขับรถกลับค่ะ น่ารักไม่ไหวจ้ะระหว่างนี้ขอไปเติมอะไรให้ร่างกายแล้วก็ลงมาเจอเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวก็เหมือนไปซิ่งมอไซค์มาใส่แว่นดำลงมาเลยเปล่ามันยังไม่ได้แต่งหน้ามันบอก <laughs> แต่ก่อนที่จะไปกินนะคะ อยากจะเก็บบรรยากาศริมทะเลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ดิฉันนะคะก็มีความพยายามนะคะ เดินมาริมทะเลเป็นยังไงล่ะ ทุ่มทุนสร้างเพื่อทุกคนเลยนะคะ อยากจะเก็บแบบ moment ดีๆ บรรยากาศดีๆให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยกันฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กระทืบหัวใจเหมือนกระทืบหน้าจอยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์รัวๆเป็นกำลังใจให้ชะนีนะคะวัยละอ่อนละอ่อนแล้วนะไม่แก่แล้วนะในการทำ vlog ให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศการเตรียมงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในค่ำคืนนี้ค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกคนเมื่อเช้าจะเลยมาปักตะไคร้ไม่รู้ว่าซึนาโมะจะเข้าหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปรับประทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรให้เรารับประทานกันบ้างแต่ได้ข่าวมาว่าอลังการงานสร้างนะแกผัวดิฉันก็ยังคงคอนเซปต์ใส่กางเกงช้างเหมือนเดิมค่ะรักไม่ไหว และนี่ก็คือหน้าตาเมนูอาหารซึ่งไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าถ่ายแต่กูโฟกัสแต่กูค่ะนะคะจริงๆเนี่ยเขามีหลายโซนนะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารปากีสนะคะแต่ว่าจอยเนี่ยเป็นคนไทยรักไทยและรักขโมยด้วยนะคะก็เลือกกินนะคะอาหารไทยโซนด้านนอกเพราะว่าจะนั่งรับลมทะเลดูพอเราเดินดูนะคะเมนูทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะกินข้าวต้มค่ะเขามีทั้งข้าวต้มกุ้ยแล้วก็ต้มปลานะคะเราก็เลือกกินข้าวต้มกุ้ยแต่จริงๆข้าวต้มปลาก็อยากกินโอ๊ยกินอันนี้ก่อนแล้วกันนี่ก็เครื่องเคียงของเขาค่ะดิฉันก็ทำการตักค่ะตักมือหนึ่งถ่ายกล้องมือหนึ่งโอ้ทำอะไรด้วยตัวเองได้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าใช้ผัวมากๆผัวอาจจะเบิร์กกะโหลกเอาได้นะคะแล้วก็ตัดกุนเชียงค่ะใส่ลงไปในถ้วยนะคะแล้วก็ตักปลาค่ะเป็นปลากรอบนะคะกรอบมา5วันแล้วค่ะทุกคนจ๋าเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้านะคะมุ่งสู่โต๊ะของเราค่ะผัวก็นั่งเฝ้าโต๊ะอยู่และเพื่อนดิฉันนะคะเจ้าสาวของเราก็มานั่งเมาท์มอยข้างๆกินกาแฟหนึ่งแก้วมันบอกไม่กล้ากินอะไรเยอะแป้งเปิ้งก็ไม่อยากกินเดี๋ยวพุงป่องใส่ชุดเจ้าสาวไม่สวยกูเข้าใจแต่ว่ากูไม่ใช่เจ้าสาวกูแดกได้นะคะวันนี้นะคะมาดูกันว่าจอยกินอะไรบ้างนะคะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากประหนึ่งว่าไม่ได้แดกข้าวมา7วัน9คืนนะคะทุกคนถ้วยแรกของเราก็เป็นข้าวต้มกุ้ยนั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือหน้าตาเมนูของอีพ่อนะคะและก็นี่ก็คือหน้าตาข้าวต้มปลาของฉันถ้วยที่2ของวันนี้ค่ะอามเข้าไปโอ้โหอาหารเขาอร่อยมากๆเลยแล้วก็มีเมนูให้เลือกมากเลยเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในข้างในอลังการงานสร้างกว่านี้อีกนะแกเดี๋ยวขอกินข้าวต้มให้หมดก่อนนะคะรวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันกินข้าวต้มไป2ถ้วยแล้วแต่ฉันรู้สึกว่ากระเพาะฉันยังเติมได้อีกนะคะฉันก็เลยเข้าไปข้างในค่ะทุกคนแล้วฉันก็ไปเจอขนมหวานแบบนี้ค่ะช็อกโกแลตล่ะโอ้ยคิดถึงน้องนานินาโนเลยค่ะเดี๋ยวรอบหน้าจะพาลูกสาวน้อยกอยใจแม่มาเที่ยวที่นี่เพราะว่าดีมากมันลดอ่ะอาหารคุณลดแกดูหน้าตาอาหารสลัดโอ้มีทุกอย่างนะคะญี่ปุ่นยืดใจก็มานะคะทุกคนจ๋าเอาอะไรล่ะคะมีทุกอย่างเยอะแยะตะแปะไข่หมูค่ะอุ้ยนี่อันนี้คืออะไรวะอันนี้คือไข่ตุ๋นปะวะไม่รู้ว่าตักแดกไปก่อนนะคะเข้าปากเดี๋ยวรู้ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ตักไส้กรอกค่ะสัก2ชิ้นนะคะกินไทยแล้วก็ต้องกินปากีสด้วยนะคะทุกคนค่ะไส้กรอก2ชิ้นแล้วก็ตามด้วยอะไรดีคะมันยังไม่เต็มจานเลยค่ะมีมันแล้วนะคะและนี่ก็ค่ะแฮมค่ะนะคะไม่แดกหรออ๋อแดกค่ะแต่ว่ามันร่วงลงมาปิดเองค่ะโอเคเอาไป2แผ่นนะคะมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะเราเล็งไข่ดาวไว้นะคะและนี่ก็คือจานที่3ของฉันในค่ำคืนนี้ค่ำคืนเลยอีจอยยังเช้าอยู่แดกขนาดนี้คืนนี้เนี่ยจะแดกหนักขนาดไหนก็เรื่องของกูวันนี้กูใส่ชุดคลุมท้องมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวกูจะแดกยังไงก็ได้เพราะกูเนี่ยนะคะเผื่อช่องท้องกูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้เวลารับประทานแล้วนะคะทุกคนรู้สึกมีความสุข happy กระดีกระดามากนะคะกับเมนูอาหารเช้าของเขานี่ถ้าตื่นไม่ทานกินนี่คือรู้สึกเสียดายมากๆเลยแล้วคาดว่าพรุ่งนี้เช้าก่อนกลับกูลงมาแดกอีกแน่นอนเลยค่ะนะคะอุ๊ยอร่อยมากค่ะเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วได้เวลาเดินทางกลับขึ้นที่พักนะคะเหมือนเดินทางไกลปะใช้ศัพท์แบบอะไรของมึงนี่ค่ะวันนี้เราก็มาในธีมสีฟ้าแกคิดดูสิฉันคุมธีมตั้งแต่ชุดแบบยังไม่ได้เข้างานนะวันนี้เนี่ยงานแต่งเขาขอธีมสีฟ้ากูก็ฟ้ายันชุดที่แบบใส่มาแดกข้าวไปไงรักเพื่อนไม่ไหวปะล่ะแล้วก็ใส่ที่คาดผมขนหมาลงมาด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะได้เวลาไปแต่งหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ แล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าก็มาถึงพอดีค่ะ พี่กวางพี่วุฒินะคะ เป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวจอยเลยอุ๊ยแต่งหน้ากับเขาเนี่ยมาหลายปีดีดักแล้วค่ะ ฝีมือดีมากนะคะ ผมเผ้าคือเป๊ะหน้าคือเป๊ะค่ะนี่ถ้าแต่งงานอีกรอบนึงก็จะให้เขาเนี่ยมาแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ แต่ว่าต้องปรึกษาผัวก่อนนะคะ ก่อนแต่งเขาขอถ่ายคลิปถ่ายรูปอุ้ยเป็นหนึ่งว่าดาราช่องคลอดค่ะ และนี่ค่ะก็ได้เวลาแต่งหน้าทำผมแล้วนะคะ ตีกระบังสูงไปเลยจ้ะทุกคน กูก็นึกว่ากูเป็นเจ้าสาวของวันนี้นะคะ ทรงผม แต่ว่าแอบถามเพื่อนแล้วว่ามึงทำผมทรงอะไรอ่ะมันบอกว่ามันเกล้าครึ่งหัวกูก็เลยเกล้าทั้งหัวค่ะกลัวชนกันเพราะหน้ายิ่งเหมือนเหมือนกันอยู่อีหาลักนะคะ ก็เกล้าไปเลยค่ะนี่โชว์หน้าผากนูนๆของเรา แล้วก็โชว์ผมงอกไปด้วยนะคะ และรังแคในตัว แต่งหน้าเสร็จแล้วนี่คือชุดเพื่อนเจ้าสาววันนี้ค่ะ รู้หรือยังว่าทำไมฉันถึงใส่ชุดนี้ เพราะว่าเตรียมแดกค่ะ ไม่รัดเกินไปไม่อึดอัดนะคะ ตีลังกากำลังพอดีแต่วันนี้จะไม่เมานะ เพราะว่างานเขาเลิกแค่4 ทุ่มเขาไม่มี after party แต่ใครจะกินต่อก็ได้ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออฉันอะไม่เมาไม่กินดีกว่า แล้วก็จะไม่เต้นไม่อะไรทั้งสิ้นกูก็จะนั่งเหมือนถ่ายบัตรประชาชนที่โต๊ะนะคะ แล้วก็ยิ้มสวยๆมุมปากสูงขึ้น 45 องศาเปรียวเฟียดกระพริบตา 3 ที แล้วนี่ค่ะแต่งหน้าเสร็จไม่พอลุมถ่ายรูปเหมือนดาราทางช่องฟิตป่ะคือพี่วุฒิพี่กวางแกน่ารักมากนอกจากแต่งหน้าแล้ว support คลิปกับลูกกูด้วยค่ะนะคะ และนี่ก็คือทรงผมกับหน้าเป็นยังไงคะ นี่สวยไหมคะ ดาราทางช่องฟิตช่องคลอดช่องลมช่องส่องผีช่องแคบมะละกา โด่งดังนะคะ จากเรื่องจุบจิ๋มที่ริมบึงนั่งเป็นหินให้อีจิ๋มนั่ง แต่เมื่อยก็เลยลาออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายของ 50%ขายขาม 1,000%ล้วนค่ะ แล้วกูก็มายืนถ่ายบัตรประชาชนกับผัวอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่งหน้ารอบนี้ได้ไปแล้วนะคะ 300,000 รูปนะคะ 4 ล้านคลิป คุ้มแล้วค่ะ ทุกคนจ๋าขอบคุณพี่วุฒิพี่กวางนะคะ ที่ดันด้นมาถึงพัทยาเพื่อมาแต่งหน้าให้น้องแล้วก็กลับนะคะ น่ารักมากนะจ๊ะอ่ะผัวกูถ่ายบัตรประชาชนเสร็จยังได้เวลาเดินแคทวอล์กแล้วค่ะโชมเงยโชมงาม อารามแท้แรตะเริง คลิปหน้าจะพาไปชมเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกันบ้างและบรรยากาศในงานแต่งนะจ๊ะรอเลย